ค่ะ นี่เปลือกไข่ยายแมวแห้งแล้วนะคะ ยายแมวตากลมแล้ว 3-4 วันแล้ว เอามาใส่ลูกนาว ลูกนาวแม่แมวเลื่อนมันแล้ว เดี๋ยวยายแมวชิมหน่อย ปนกับแป้งหวานนะคะ แกะตัวส้มตำเลย ตำเปลือกไข่
ของ
ขอป้อย
อยากปัดลิ้นว่านี่ หยิบมีดมาสิ เอาลิ้นออกมา เอาลิ้นออกมา ตัด ตัดตัว ออกมา
ตำเปลือกไข่
แต่งตัว ได้ขึ้นไปอยู่ข้างบน ของเก็บกลางคืนเนี่ย เราได้ตายเลยเนี่ย ไอ้เถอะ
ก็แล้ว เดี๋ยว
เราเยี่ยวแต่คือ ห้องน้ำแก่ๆ เอาโยกข้างบน โยกในตัวมันไม่คือแหละ
ตำเปลือกไข่ใส่ผงนัว
แกงน้ำกับช้อนเนี่ยนะ
ตำเปลือกไข่ใส่ผงนัว
นี่ไง จะไปช่วยมาว่าไปชมเลย
อ้าว
60 บาทจ้า
เสร็จแล้วนะคะ ตำเปลือกไข่ใส่ผงนัว ตำเปลือกไข่ใส่ผงนัว ใส่ต้นมะนาว ใส่ต้นไม้
เนี่ย จิ้มเนี่ย
ใส่ต้นไม้
อะไรเด้อ ไม่เห็นมัน